Est-ce que ça t'intéresse?
Non.
Pourquoi?
Parce que ça m'intéresse pas.
Qu'est-ce que tu voudrais faire alors?
Jouer.
เวลานั้น มีพระชนมายุ 13 พรรษา พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน 11 พรรษา มีพระอนามัยดีแข็งแรงว่องไวทั้งสองพระองค์ การเสด็จพระราชดำเนินครั้งนั้น เป็นผลให้ปรากฏว่า คนไทยยังจงรักภักดีในพระราชวงศ์จักรีไม่เสื่อมคลาย แม้ว่าตามระบอบประชาธิปไตย อธิปไตยจะเป็นของประชาชน ไม่เป็นของพระมหากษัตริย์แล้ว ทั้งนี้เพราะบารมีแห่งอดีตบุรพกษัตริย์ที่สั่งสมมา100 กว่าปี ตั้งแต่รัชกาลที่ 1ถึงที่ 7ยังแผ่ปกอยู่ทั่วไป ครั้นถึงเวลาที่ต้องเสด็จกลับไปทรงศึกษาต่อ คนทั้งปวงก็ใจหาย ไม่มีใครเต็มใจให้เสด็จกลับไปอีก แต่ก็เป็นความจำเป็น จึงได้แต่บ่นรำพันกันไปต่างๆ วันที่เสด็จพระราชดำเนินกลับนั้น ผู้คนพากันไปส่งเสด็จมากเป็นประวัติการณ์ ต่างก็ภาวนาให้เสด็จกลับโดยไว
Compte rentrer pour terminer mes études en Suisse.
พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์เป็นพระราชโอรส สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก กับสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ 20 กันยายน พุทธศักราช 2468 ณ เมืองไฮเดลเบิร์ก ประเทศเยอรมนี มีสมเด็จพระเชษฐภคินี คือสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ และสมเด็จพระอนุชา คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช พระนามอนันทมหิดล พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทาน มีความหมายว่า เป็นที่ยินดีของแผ่นดิน เมื่อแรกพระราชสมภพทรงมีฐานันดรศักดิ์เป็นหม่อมเจ้า ต่อมาพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม สถาปนาเป็นพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอานันทมหิดล ในปี 2471 ขณะพระชนมายุ3 พรรษา ได้ตามเสด็จสมเด็จพระบรมราชชนกกลับประเทศไทย ประทับณพระตำหนักใหม่ในวังสระปทุม ปีต่อมาสมเด็จพระบรมราชชนกสวรรคต สมเด็จพระบรมราชชนนีทรงอภิบาลเจ้านายเล็กๆทั้ง3พระองค์ณวังสระปทุม ภายใต้พระมหากรุณาของสมเด็จพระพันวษาอายิกาเจ้า พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอานันทมหิดลทรงเริ่มการศึกษาที่โรงเรียนมาแตเดอีและโรงเรียนเทพศิรินทร์ จนกระทั่งปี 2476 สมเด็จพระพันวษาอายิกาเจ้าโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมราชชนนีทรงพาพระโอรสธิดาเสด็จไปทรงศึกษาที่โรงเรียนมีเรมองเมืองโลซาน สวิตเซอร์แลนด์ เมื่อพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสละราชสมบัติ พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอนันทมหิดลเสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัติตามกฎมนเทียนบานว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์นับตั้งแต่วันที่ 2 มีนาคม พุทธศักราช 2477 สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงอภิบาลยุวกษัตริย์อย่างดียิ่งทั้งด้านพระพลานามัยและการศึกษา ทั้งสามพระองค์ประทับอยู่ณวิลล่าวัฒนาที่ไม่หรูหราแต่เป็นสัดส่วนเหมาะสม ส่งให้พระราชโอรสเข้าศึกษาที่นูเวลเดลาเซออิสโรมอง ส่งศึกษาภาษาละติน ภาษาอังกฤษและวิชาบังคับอื่นๆวิชาเลือกพิเศษคือการทำสวนและช่างไม้ สมเด็จพระบรมราชชนนีโปรดให้พระราชโอรสเป็นนักเรียนประจำเพื่อที่จะได้ช่วยเหลือตนเองเป็น และยังทรงอบรมให้ความรู้ด้านอื่นๆอย่างกว้างขวางทั้งภาษาไทยและภาษาต่างประเทศอื่นๆได้แก่ภาษาฝรั่งเศสอังกฤษเยอรมนีและสเปนรวมถึงหน้าที่ของพระมหากษัตริย์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลโปรดศึกษาหาความรู้ในเรื่องต่างๆอย่างยิ่งทรงใช้เวลาอย่างเป็นประโยชน์เป็นที่ชื่นชมรักใคร่ของบุคคลทั่วไป ปีพุทธศักราช 2481 ขณะพระชนมายุ 13 พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลประทับเรือมีโอเนียจากฝรั่งเศสเสด็จนิวัตพระนครเป็นครั้งแรก พร้อมด้วยสมเด็จพระบรมราชชนนี สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอและสมเด็จพระอนุชาธิราช เพื่อทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจและทรงเยี่ยมราษฎร กองทัพเรือจัดเรือรบหลวงศรีอยุธยาถวายเป็นเรือพระที่นั่งจากเกาะสีชังเข้ามายังพระนคร ตลอดสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาพระสงฆ์นิกรมารอเฝ้าชมพระบารมีกันแน่นขนัด เวลา 59 วันที่เสด็จอยู่ในประเทศไทยทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจมากมาย เช่นทรงแสดงพระองค์เป็นพุทธมามกะณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทาน อุทิศถวายสมเด็จพระบรมราชบุพการี ทรงร่วมงานฉลองรัฐธรรมนูญ ทรงเยี่ยมโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์และสถานสวภา ทรงเปิดค่ายสมเด็จพระนารายณ์มหาราช และโรงพยาบาลอนันทมหิดลจังหวัดลพบุรี พระราชทานธงประจำหน่วยยุวชนทหารณท้องสนามหลวง ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับไปทรงศึกษาต่อที่สวิตเซอร์แลนด์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดลมีพระราชดำรัสว่า ขอขอบใจรัฐบาลและราษฎรที่ต้อนรับข้าพเจ้าอย่างดีเช่นนี้ ข้าพเจ้าจะตั้งใจไปเรียนต่อจนสำเร็จเพื่อจะได้มาสนองพระคุณชาติที่รัก หลังจากนั้นเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลได้เสด็จนิวัตประเทศไทย ครั้งต่อมาในปี 2488 ขณะพระชนมายุ 21 พรรษา ในครั้งนี้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจมากมายยิ่งขึ้น เช่นการพระราชทานพระบรมราชวินิจฉัยรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่รัฐสภาร่างขึ้น พร้อมกับทรงลงพระปรมาภิไธยและพระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ฉบับวันที่ 9 พฤษภาคม พุทธศักราช 2489 การเสด็จออกรับการตรวจพลสวนสนามของฝ่ายพันธมิตรในประเทศไทย พร้อมกับลอร์ดหลุยส์เมาท์เบตเทนแม่ทัพใหญ่ของอังกฤษ ทำให้ภาพพจน์และฐานะของไทยเป็นที่ยอมรับของประเทศฝ่ายพันธมิตร การเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ ไปทรงเยี่ยมชาวจีนย่านสำเพ็งเพื่อประสานความขัดแย้งระหว่างคนไทยกับคนจีน สร้างความปลื้มปิติแก่พ่อค้าชาวจีนที่อาศัยอยู่ในแถบนั้นอย่างยิ่ง มีชาวจีนมาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอย่างมากมาย ส่งเยี่ยมเยียนซักถามทุกสุขของพระสงฆ์นิกร นานถึง 4 ชั่วโมง จนทั้งชาวไทยและชาวจีนณที่นั้นต่างทราบตระหนักและรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น